เอา กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะอยู่ทางในประเทศเนาะหรือว่าต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่อง YouTube บัน Lifestyle อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางช่องบัน Lifestyle เนาะก็สิพาพี่พาน้องเฮา มาเบิ่งมาชมบรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้านหัวคำเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ซึ่งว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตชนบทเนาะ เดี๋ยวเราสิพามาขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมพี่น้องเอ้ยว่าบรรยากาศภายในหมู่บ้านนี้ สิเป็นแนวใดเนาะก็ มาติดตามรับชมไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย บ้านหัวคำนี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะที่อยู่ใน เขตอ่า ชนบทเนาะของเมืองอุทุมพรเฮาพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือภาพบรรยากาศอ่า ตามเส้นทางของหมู่บ้านเนาะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เส้นทางของหมู่บ้านนี่ก็ ดีแน่ได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้เพราะว่า ฝนก็ได้หยุดตกแล้วเนาะ ทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ยบ้าน วิวดีแล้วก็ งามแฮงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิพาเบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะพอดี หอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย นี่ก็คืออ่า ใจกลางของ หมู่บ้านพี่น้องเอ้ย บ้านเรือนของ ประชาชนเราก็สิประมาณนี้แหละเนาะคือที่เราเห็นนี่ เป็นบ้านอ่า สองชั้นพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านหัวคำนี่ก็เป็นหมู่บ้านอ่า บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นหมู่บ้านน้อยๆอีกบ้านหนึ่งเนาะ บ้านประมาณอ่า ร้อยห้าสิบหลังคาเรือนบ้านนี้เนาะ จุดนี่ วิวโคตรดีพี่น้องเอ้ย ทิวทัศน์ธรรมชาติสวยสดงดงามเองพี่น้องเอ้ย มีน้ำสางอยู่ได้พี่น้องทางด้าน นี่คือน้ำสาง ที่เก่าแก่น้ำสางที่ชาวบ้าน เพิ่นพากันใช้พี่น้องเอ้ย เขตบ้านหัวคำเฮานี่ก็สิ เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ย ถัดขึ้นไปทางด้านหน้านี่ก็สิเป็น บ้านดงน้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือดงน้อยเนาะ ดงน้อยบ้านของอ่าเฮาเองพี่น้องเอ้ยอันนี้ บ้านเรือนที่เก่าแก่